สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครู SasirinSu ยสืบในชั่วโมงที่สี่ ของวิชาการงานอาชีพนะคะ เราจะยังเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งงานบ้าน เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน โดยได้เรียนเรื่อง หนึ่ง หลักการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน สอง ประโยชน์ของการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน สาม ทักษะการจัดการในการทำงาน และทักษะการทำงานร่วมกัน สี่ มารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือนโดยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้ เรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อน คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือน สอง นักเรียนมีทักษะการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือน สาม เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือน โดยเครื่องเรือนทั้งหมดก็จะมีอยู่หกประเภทนะคะ คือเครื่องเรือนไม้ เครื่องเรือนหวาย เครื่องเรือนหนัง เครื่องเรือนบุผ้า เครื่องเรือนโลหะ เครื่องเรือนพลาสติก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้ไม่ได้ทำการสอนเอง แต่ว่าจะมีวิทยากรรับเชิญ คือคุณครูธีทวัฒน์กำทองนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนการสอน เพราะว่าคุณครูไปเจอคลิปการเรียนการสอนของคุณครูธีทวัฒน์กำทองแล้วรู้สึกว่า เออคุณครูสอนสนุกดี ก็อยากให้นักเรียนลองเปลี่ยนบรรยากาศเรียนกับคุณครูธีทวัฒน์กำทองดูนะคะ แล้วหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จก็มันจะมีแบบฝึกแบบฝึกหัดพัฒนาทักษะนะคะ ทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อด้วยกัน สำหรับนักเรียนที่มีเครื่องปริ้นก็ปริ้นแล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้องลงในใบงานได้เลย ส่วนนักเรียนที่ไม่มีเครื่องปริ้นก็เหมือนเดิม เขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ แต่คุณครูเอ่อขอให้นักเรียนคัด คำตอบด้วยลายมือสวยๆ เหมือนในตัวอย่างที่คุณครูให้ดูนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็ ส่งให้คุณครูประจำชั้นได้เลย ยังไงเด็กๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ